ที่จังหวัดสกลนครครับคุณผู้ชมครับได้เกิดเหตุอาคารทรุดโตลงนะครับระหว่างรื้อถอนกลางเมืองสกลนครนะครับฝุ่นควันฟุ้งกระจายไปทั่วนะครับบางส่วนของอาคารเนี่ยสไลด์นะครับไปถึงร้านอาหารข้างเคียงได้รับความเสียหายครับแต่โชคดีครับคุณผู้ชมบ่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตครับ เวลาประมาณ 14 นาฬิกานะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับได้เกิดเหตุตึกแถว 2 คูหา 4 ชั้นนะครับบริเวณถนนเจริญเมืองเขตเทศบาลสกลนครได้ทรุดโตระหว่างการรื้อถอนชั้นที่2นะครับโดยชั้นที่4และก็ชั้นที่3เนี่ยได้มีการรื้อถอนไปก่อนหน้าแล้วนะครับสาเหตุของตึกที่ทรุดโตในเทื่อนี้นะครับเกิดจากผู้รับจ้างรื้อถอนนะครับได้ใช้รถแบ็คโฮหัวเจาะทำการสกัดเสาที่เป็นโครงสร้างหลักนะครับเพื่อดึงโตอาคารที่ต้องรื้อถอนไปด้านหลังนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ว่างเหตุให้ส่วนอาคารที่เหตุการณ์สกัดไว้แล้วเนี่ยยุบโตลงส่งผลให้เกิดความเสียหายครับคุณผู้ชมโดยส่วนที่จุดสไลด์นะครับไปถึงร้านอาหารที่อยู่ข้างเคียงก็มีกำแพงและก็วัสดุในร้านนะครับได้รับความเสียหายบางส่วนซึ่งในคลิปนะครับจะเห็นว่ามีควันจากเศษปูนเศษอิฐนะครับฟุ้งกระจายไปทั่วนะครับสร้างความตื่นตระหนกและก็ตกใจต่อผู้อยู่ในเหตุการณ์โชคดีครับคุณผู้ชมที่บ่มีภัยเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงนะครับของพนักงานในเหตุการณ์นี้กันครับ
คือตอนนั้นหนูกำลังนั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์อะค่ะนั่งทำงานอยู่ และทีนี้พี่เขาก็ตึกมันก็เสียงดังอะค่ะเหมือนเสียงพวกกระจกแตกอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่ามันเสียงดังขึ้นเรื่อยๆทีนี้หนูก็เอะใจว่าทำไมเสียงมันถึงดังขนาดนี้หนูก็เลยลุกขึ้นยืนดูทีนี้พอหนูหันกลับมาตึกมันก็ถล่มลงมาหมดแล้วค่ะหนูก็วิ่ง
ตอน ค่ะ
ทีนี้ก็วิ่งวิ่งกันแบบว่าก็เรียกหาพี่คนในร้านให้ออกมาทีนี้เราก็วิ่งกันไปหลบอยู่ตรงหลังร้านค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
เครื่องจักรเขาก็ยังทำงานต่อแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ยินเสียงเราตอนที่เราร้องอะไรเงี้ยตอนนั้นอยู่กันสองคนค่ะหนูจะอยู่ข้างหน้าร้านอยู่ตรงเคาน์เตอร์ส่วนที่อีกคนจะอยู่ข้างในร้านค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้หนูก็วิ่งกันแบบก็ตกใจอะค่ะพี่ก็เลยแบบช็อกไปครู่หนึ่งแล้วก็ได้ยินเสียงพี่เขาเรียกแล้วก็วิ่งทีนี้ก็วิ่งไปหลังบ้านกัน
อืม อืม
แล้วทีนี้หนูก็ไปแบบว่าร้องแบบตะโกนให้พี่เขารู้ว่ามันถล่มมาฝั่งเราแล้วมันถล่มลงมา
เออ ค่ะ
เยอะมากเลยค่ะพี่
อืม
ตอนนั้นก็แบบ
ใช่ไหม
มันแบบเร็วมาก
โดยทางนายณัฐวัฒน์วิริยานภาพรนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากจังหวัดสกลนครสำนักงานนโยธิการและผังเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ นายอำเภอเมืองสกลนครและก็นายกเทศมนตรีนครสกลนครนะครับเบื้องต้นนะครับกับพบว่าการรื้อถอนได้มีการขออนุญาตเทศบาลสกลนครถูกต้องตามกฎหมายนะครับและก็มีวิศวกร ของผู้รับจ้างควบคุมนะครับในการรื้อถอนแล้วครับนาย ด้านนายโกมลทีฆธนานนท์นะครับนายกเทศมนตรีนครสกลนครนะครับได้กล่าวว่าผู้รับจ้างนะครับได้เหตุการณ์ขออนุญาตอย่างถูกต้องแล้วนะครับในขณะนี้ได้มีการปิดกั้นพื้นที่และ การจราจรนะครับบริเวณที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งนะครับให้หยุดการดำเนินการรื้อถอนและให้ร้านอาหารนะครับหยุดการใช้บริการชั่วคราวซึ่งผู้รับจ้างรื้อถอนอาคารนะครับกสิยินยอมชดใช้ค่าเสียหายดังกล่าวนะครับให้กับทางร้านอาหารและทางผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับได้มอบหมายให้สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสกลนครร่วมกับเทศบาลนครสกลนครนะครับและผู้รับจ้างดำเนินการประเมินสถานการณ์ในการรื้อถอนให้เกิดความปลอดภัยต่อไปครับ
คือเรียนว่าไม่ใช่เป็นการทรุดตัวครับเป็นการเรื่องรื้อถอนทีนี้ของบางอย่างที่มันอยู่ข้างบนมาสไลด์ลงมานะครับจากการแล้วก็ผู้เจ้าของอาคารเขาก็ได้ขออนุญาตในการรื้อถอนถูกต้องนะครับแล้วหลังจากที่เกิดการสไลด์วัด เศษอิฐเศษดินบางอย่างมาเนี่ยเราก็ จะทำการให้รื้อถอนโดยขณะนี้รอวิศวกรจากโยธามาดูเพื่อวางแผนการรื้อถอนให้รัดกุมยิ่งขึ้นนะครับยังโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอันตรายเลยเป็นอุบัติเหตุที่เขาใช้แมคโคร
เฉย สกัด
มาแยกมาขุดเสาแล้วทีนี้มันเอียง มาเลยสไลด์ลงไป
อาคารกี่ชั้นครับท่านนายกครับ
เดิมทีเป็น4ชั้นแต่เขารื้อไปแล้ว2เหลือ2ครับเหลือ2ชั้น
สี่ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่รุนแรงนะ
ไม่รุนแรงครับขณะนี้ก็กำลังจะเอาแมคโครออกแล้วก็เก็บส่วนบนลงมาครับ